สวัสดีครับวันนี้มากันอีกแล้ว
ในบ้านหน้าวัด
แม่น้ำ แอดบางไทรนะครับ แม่น้ำอะไรไม่รู้ วันนี้มันล่าชะโดนะครับจะได้ผลงานหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน อืม อืม อยู่ข้างใต้
ใต้ตูดพี่เหรอ
ใต้อืม
ทำไมกัดเบาอย่างวะไอ้คอนวะ ที่เดือดอะไรวะ
ไอ้โดนี่แหละ
ตรวจบินแต่เช้า อืม อืม จุ่มแล้ว ยับหมายแตกมั้งยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ให้
ตาแตกมั้งเฮีย
โอ้ยไม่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  ไซส์โลนะครับแต่สีเริ่มสวยเออแปลกเว้ยเดี๋ยวนี้สีสวย
เริ่มเขียวแล้ว
อืม ทะลึ่งจับคู่เหรอ
โอ้ย
โอเค
ยาวเกิน
อืม
เจอกันใหม่
โอเค เปิดบินแล้ววะ เนี่ยผักตบอย่างตันนะวันนี้ ปลาอะไรวะ กระสูบไปดิ
ตัวเล็ก ใจ จับเฮียแม่กัดกระชากเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเหี้ย กระชากแม่งยกไม่อยู่อีกเหี้ย นี่สัตว์หายไปครึ่ง ไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนเอาอีกเอาอีก
ใครจะไม่งัดไว้เหี้ยกัดกระชากอย่างงี้ก็ต้องงัด
ตีไปเลยตีไปเลยด้วนๆนั่นแหละเอาก่อน ฝั่งนู้นมันก็น่าตีจริงๆ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่มีตัว
ตามมาอยู่เลย จะโดนน้ำโล่ง
เดินแถวนี้ไม่ค่อยอยู่
จะโดนน้ำโล่ง อุ๊ย
เฮ้ยนั่นไง การเนี้ยแม่
ไอสัตว์หางหายเลยเฮีย
ดูใหญ่ ดูตรงนี้ใหญ่นะ
หางหายเลย
ต้องดูพวกเลย ใหญ่ใหญ่ดูตรงเนี้ย มีไซส์เลย นี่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 เอาป่านี่ แม่งดันออกมาเลย เออเออ ไปไม่ได้ใช่ไหม
สัตว์เอาหางกูไปแดก
พาเพลิน ไอ้ที่อากาศไม่โดน
เรียบร้อย
น่าดูครับ
ดูลีลาครับลีลาครับปลาอยู่นี่ครับปลาอยู่นี่ครับ ปลาอยู่นี่ครับ
ไซมีไซมีไซ ไอ้เหี้ยเรามาต้องมาดักปักตบหรือดักปลาวะเนี่ยกู
ไอ้เหี้ยไอ้ช้อนสวิง
ดูทะลุ
ไม่ใหญ่สามโล
เรียบร้อย
สองโลครึ่งสองโล
โอ้ทะลุ ไว้มึงวิ่งเล่นทั้งวันเลยอ่ะอ่ะไอ้เหี้ย
สองโลครึ่ง อ้วนตับเลยนะไอ้เหี้ย
มีไซมีไซ อ่ะ
อืม
เรียกว่ายาวบืดเลย หนังออกก่อน เว้ย
สามโล
ไม่แห้วโอ้เว้ยวันนี้เว้ย
สามโลสามโล
สัตว์กัดดอกแรกไม่โดนตามออกจนได้นะมึง มึงมัน เฮ้ยแต่เจ็บ นี่เราแม่ง ขอบใจนะ
อืมเนี่ยครับประมาณ
อ๋อ
สองโลครึ่งเกือบเกือบสามไปปล่อย
อ่า เจอกันใหม่ลูก
อึง
อืม
เหี้ยขาดเลย สัตว์
ใช่เหรอ
เหี้ย
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ไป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 มา
เอาขึ้นมาปล่อยเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกยกยกเป้าเดี๋ยวพัน
โหมีไซส์เนี่ย
อ้าวนี่ไปไหนแล้วเหยื่อเหยื่อ นั่นไงเรียบร้อยเข้าไปแล้ว
อืม
โอ้โห ใส่น้ำไหมนะ หนึ่งพัน
อืม อืมเกือบสามโล ไป งามไส้
นึกว่าจะไปทำอะไร
มิด